ฮาจิโกะฉบับไต้หวัน รอเจ้าของทั้งที่ถูกทิ้ง รู้จักหนังเรื่องฮาจิที่นำแสดงโดยริชาร์ดเกียร์ไหมคะ มันเป็นเรื่องของสุนัขพันธุ์อาคิตะของญี่ปุ่นที่ซื่อสัตย์และนั่งรอเจ้าของกลับบ้านที่สถานีรถไฟจนตัวเองตาย เรื่องที่คล้ายกันที่แสดงถึงความจงรักภักดีของเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเกาสงเมืองทางตอนใต้ของไต้หวัน พยานเห็นเหตุการณ์กล่าวว่าคนขับมอเตอร์ไซค์วัยกลางคนคนหนึ่งได้ทิ้งเสี่ยวหวงไว้ที่ถนนสองปีที่แล้ว เจ้าหมาน้อยไล่ตามรถเจ้าของไป แต่ถูกไล่ตีกลับมา และบังคับให้นั่งรออยู่ที่นั่นก่อนที่เจ้าของใจร้ายจะขับรถออกไปอีกครั้งหนึ่ง มันถูกทิ้งไว้ในวันฝนตก ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ฝนตกมันจะออกมาตั้งหน้าตั้งตารอเจ้าของ อืม ชาวบ้านบอกว่าเจ้าหมาปฏิเสธที่จะกินอาหารที่มีคนเอามาให้ เพียงแค่อยากจะรอเจ้าของอยู่ที่เดิมแบบนั้น เจ้าหมาน่าสงสารขุดหลุมในพื้นดินเป็นที่พักพิงชั่วคราวระหว่างรอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เจ้าหมาน้อยมองเห็นคนลักษณะที่คล้ายกับเจ้าของขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา จึงวิ่งไล่ตามจนขาหักข้างหนึ่ง สองปีให้หลังในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สมาคมของเมืองที่ดูแลค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือสัตว์จรจัดก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือเจ้าหมาน้อย แต่ว่านะ เสี่ยวหวงรู้สึกลังเลที่จะจากไป ทางสมาคมต้องใช้เวลาเกือบ สี่ ชั่วโมง กว่าจะพามันไปคลินิกได้ สัตวแพทย์กำลังรักษาพยาธิในหัวใจให้เจ้าหมาน้อย และอาการกระดูกขาหลังซ้ายแตกของมัน ถ้าไม่รักเขาแต่แรกก็ไม่น่าเอาเขามาเลี้ยงเลยเนาะ